สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ รายการที่จะนำเรื่องราวของกษัตริย์และราชวงศ์ทั่วโลก มาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ และนี่คือเรื่องราวของ The Crown of France หรือกษัตริย์ของฝรั่งเศสครับ ซึ่งเราเริ่มที่กษัตริย์องค์แรกของฝรั่งเศสอย่างอูกาแปลและเราจะไปสิ้นสุดเรื่องราวที่นโปเลียนที่ 3 กษัตริย์และจักรพรรดิองค์สุดท้ายของฝรั่งเศสนั่นเอง ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ครับ เราจะพูดถึงกษัตริย์ฝรั่งเศส 2 พระองค์เลย นั่นก็คืออองครีที่ 1 และฟิลิปที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงยุคสมัยที่ฝรั่งเศสกำลังค่อยๆพัฒนานะครับ จากสหพันธรัฐหลวมๆที่มีเจ้าศักดินาทั้งหลายสู่การเป็นราชอาณาจักร แต่ว่าการรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเรื่องราวของทั้งสองพระองค์จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อองครีที่1นะครับก้าวขึ้นสู่บัลลังก์หลังจากการสวรรคตของพระบิดาคือโคแบร์ที่ 2 การสืบบัลลังก์ผ่านระบบสายเลือดของฝรั่งเศสเริ่มมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเขาสามารถที่จะส่งผ่านบัลลังก์มาถึง 3 ชั่วอายุคนแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าขุนนางเจ้าที่ดินทั้งหลายจะเริ่มยอมรับประเพณีใหม่มากขึ้น เพราะเราสังเกตได้เลยนะครับว่า บรรดาประเพณีของปารีสเริ่มขยายไปสู่แคว้นต่างๆ มากขึ้น แล้วเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆเริ่มนิยมทำตามประเพณีของปารีสมากขึ้นแต่นางก็ตามนะครับฝรั่งเศสยังคงเป็นสหพันธรัฐหลวมๆและไม่ใช่ขุนนางทุกคนจะยอมรับอำนาจกษัตริย์ที่ปารีสแบบ 100% ตลอดชีวิตของอองครีครับเผชิญกับการต่อสู้และสงครามมาโดยตลอด นับตั้งแต่ย้อนกลับไปสมัยโคแบร์ที่2ครับอองครีกับน้องชายคือโคแบร์ก็ต้องทำสงครามกับพ่อตัวเองครับเพื่อทวงอำนาจและตำแหน่งก็คือตำแหน่งรัชทายาทซึ่งพ่อเคยสัญญาว่าจะให้นะครับแต่ว่าไม่ให้สักทีโดยการทำสงครามกับโคแบร์ครั้งนั้นเนี่ยมีกงสตองครับพระมารดาเป็นผู้หนุนหลัง แต่พอพระบิดาสวรรคตในปี 1031 ครับอองครีได้ขึ้นครองราชย์คราวนี้ครับอองครีต้องกลับมาทำสงครามกับแม่ตัวเอง ต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับอองครีเนี่ยไม่ใช่ลูกคนโตของโคแบร์กับกงสตองเขามีลูกคนโตอีกคนหนึ่งครับคืออูและอูเนี่ยได้เป็นรัชทายาทแห่งฝรั่งเศส แต่ว่าอูเนี่ยนะครับกลับสิ้นพระชนม์ไปก่อนไม่ทันจะได้ทำพิธีขึ้นครองราชย์ พออูสิ้นพระชนม์ไปครับศึกชิงบัลลังก์ระหว่างในครอบครัวก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าโคแบร์ที่2ต้องการจะส่งมอบบัลลังก์ให้กับลูกคนรองก็คืออองครีครับแต่ว่าอองครีไม่ใช่ลูกรักของแม่ครับกงสตองไม่ต้องการให้อองครีได้บัลลังก์เธอต้องการให้ลูกคนเล็กซึ่งเป็นลูกรักของเธอคือโคแบร์ได้รับตำแหน่งนี้ต่อจากสามีมากกว่า สุดท้ายครับหลังจากตีโตมโลมตีกันไปตีกันมานะครับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาโคแบร์ก็เลยตัดสินใจแต่งตั้งอองครีให้เป็นโดแฟงหรือรัชทายาทแล้วเอามอบตำแหน่งดยุคแห่งบูกอให้กับโคแบร์ซึ่ง กองสตองไม่ได้พอใจนะครับพอโคแบร์สวรรคตลงอองครีขึ้นครองราชย์ปั๊บ กงสตองก็พยายามสังหารอองครีทิ้งครับเพื่อให้โคแบร์ได้ขึ้นครองบัลลังก์แต่ว่าภารกิจนั้นไม่สำเร็จครับอองครีเนี่ยได้มอบดัชชีแห่งบูกออย่างเป็นทางการให้กับน้องชายน้องชายก็เลยคุกเข่ายอมรับสวามิภักดิ์ต่อพี่ชายทำเอาแม่โกรธมากเลยครับกองสตองก็เลยใช้กำลังในที่ดินของตัวเองเนี่ยหันมาทำสงครามกับลูกชายครับ ซึ่งอองครีเนี่ยตอนแรกสู้ไม่ได้นะครับต้องหนีไปที่นอร์มังดีแต่ว่าสุดท้ายโคแบร์เนี่ยได้นำกำลังจากบูกอมาช่วยเหลือกงสตองต้องยอมจำนนครับพ่ายแพ้อย่างไม่มีทางเลือกและเธอก็สิ้นพระชนม์ไปในปี 1032 จบศึกแม่ลูกกันสักทีแต่กระนั้นก็ตามครับโคแบร์ก็ต้องเจอกับสงครามต่อต้านจากบรรดาขุนนางเจ้าที่ดินอยู่ตลอดซึ่งปรากฏว่าหนึ่งในเจ้าที่ดินที่อองครีเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นก็คือนอร์มังดีครับ ซึ่งอองครีเนี่ยได้ไปช่วยเหลือบุคคลท่านหนึ่งในนอร์มังดีให้ขึ้นสู่ตำแหน่ง ผู้ปกครองหรือเจ้าผู้ครองแคว้นนอร์มังดีอย่างสมบูรณ์นั่นก็คือวิลเลียมครับ วิลเลียมดยุคแห่งนอร์มังดีคนนี้ต่อมาก็คือพระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิตกษัตริย์องค์แรกของอังกฤษนั่นแหละครับคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ พ่อของวิลเลียมคือโคแบร์ผู้โหดร้ายนะครับหรือโรเบิร์ตที่1ในยุคแห่งนอร์มังดีเนี่ยเสียชีวิตไปวิลเลียมเนี่ยได้รับมรดกมาโดยใช้กฎอนุโลมครับเนื่องด้วยว่าโคแบร์เนี่ยไม่ได้แต่งงาน พ่อของเขาเนี่ยไม่ได้แต่งงานเป็นกิจจลักษณะนะครับมีแต่เมียแบบเมียน้อยอิเล็กค่ะโคแบร์เนี่ยได้ฉายาว่าโคตรเจ้าชู้นะครับไปทางไหนก็มีเมียไปทั่ววิลเลียมเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยแต่เป็นลูกคนโตทีนี้โคแบร์ไม่ได้แต่งงานก็เลยเกิดการอนุโลมว่าโอเควิลเลียมสืบตำแหน่งได้แต่ว่าขุนนางในนอร์มังดีไม่ใช่ทุกคนจะยอมรับครับบางคนยอมรับไม่ได้แล้วก็อ้างกฎศาสนาว่าวิลเลียมเป็นลูกนอกสมรสไม่มีสิทธิ์รับมรดกก็เลยเกิดสงครามครับ วิลเลียมต้องทำการสยบเพื่อปกครองนอร์มังดีให้ได้นอร์มังดีเองเป็นฐานอำนาจที่สนับสนุนบัลลังก์ฝรั่งเศสมาตั้งแต่ต้นย้อนกลับไป ตอนต้นเรื่องนอร์มังดีกับอากีแตนนะครับซึ่งแน่นอนครับอองครีเนี่ยไม่สามารถปล่อยให้นอร์มังดีเกิดความวุ่นวายภายในได้ เพราะความวุ่นวายในนอร์มังดีจะส่งผลต่อเสถียรภาพของบัลลังก์ที่ปารีส เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นคงของราชบัลลังก์ที่ปารีสนะครับอองครีก็เลยตัดสินใจที่จะยกกำลังเข้าไปช่วยเหลือวิลเลียมครับซึ่ง อองครีเนี่ยให้ความช่วยเหลือวิลเลียมมาตลอดนะครับจนวิลเลียมเนี่ยสามารถมีชัยชนะเด็ดขาดในปี 1047 ในสมรภูมิวาเลสจู วิลเลียมได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับในการปกครองนอร์มังดีหลังจากนั้นครับวิลเลียมก็เริ่มเบนเข็มให้ความสนใจกับสถานที่ที่อยู่ตรงข้ามกับนอร์มังดีเพียงแค่ข้ามช่องแคบไปนั่นก็คือเกาะอังกฤษครับวิลเลียมอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ว่าเป็นผู้มีสิทธิ์สืบบัลลังก์จากเอ็ดเวิร์ดธรรมสักขีหรือเซนต์เอ็ดเวิร์ดในฐานะเป็นพระญาติผ่านการแต่งงาน คราวนี้ละครับอองครีเริ่มไม่ไว้ใจวิลเลียมแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าวิลเลียมไปเป็นกษัตริย์อังกฤษจริงนอร์มังดีจะต้องกลายเป็นพื้นที่ต้องถูกเอาไปรวมกับอังกฤษตามยุคศักดินาสมัยนั้นเพราะว่า วิลเลียมเนี่ยเป็น ผู้ปกครองแห่งนอร์มังดี เมื่อเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษก็ต้องเอาตำแหน่งนี้เข้าไปรวมด้วย กลายเป็นกษัตริย์ตำแหน่งของกษัตริย์อังกฤษ ยิ่งไปกว่านั้นครับในปี 1051 วิลเลียมแต่งงานกับมาทิดาแห่งฟลานเดอร์ ซึ่งเป็นลูกสาวของอเดลน้องสาวขององครีครับ ซึ่งการที่ มาทิดาไปแต่งงานทำให้พื้นที่ของฟลานเดอร์บริตานีบางส่วนจะกลายเป็นสินสมรส ซึ่งนั่นเท่ากับว่าฝรั่งเศส โดยเฉพาะปารีสนะครับจะสูญเสียพื้นที่อิทธิพลในเขตตะวันตกเฉียงเหนือจำนวนมหาศาล ซึ่งองครียอมไม่ได้ครับ เมื่อองครีไม่สามารถห้ามการแต่งงานได้ องครีก็ตัดสินใจครับ ยุแยงพวกบารอนทั้งหลายคือขุนนางเจ้าที่ดินทั้งหลายเนี่ยให้ทำสงครามต่อต้านวิลเลียมครับ โดยที่องครีเนี่ยเคยรวบรวมกำลังพลเนี่ยเข้าไปโจมตีนอร์มังดีถึง 2 ครั้งนะครับในปี 1054 เรียกว่าสมรภูมิมอร์ติเมอร์นะครับมอร์ติแมร์และในปี 1057 เรียกว่าสมรภูมิ วาเควิลีนะครับแต่ว่าสุดท้ายองครีแพ้ทั้ง 2 ครั้งครับทั้งปี 1054 และ 1057 แพ้ทั้งสองครั้งเลยและไม่ประสบความสำเร็จวิลเลียมชนะตลอด องครีครับเมื่อรู้ว่าสถานะบัลลังก์ปารีสเริ่มสั่นคลอนเพราะว่านอร์มังดีดูเหมือนจะถูกหลุดลอยจากมือไปเพราะวิลเลียมไปเป็นกษัตริย์ในอังกฤษ เขาต้องไปสร้างพันธมิตรครับเพื่อให้บัลลังก์ของปารีสยังคงมั่นคงและไม่ให้มีขุนนางคนไหนออกมาต่อต้านหรือแยกตัวอีกและเขาก็ไปสร้างพันธมิตรกับจักรพรรดิไฮริชที่ 3 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับโดยมีการเดินทางไปพบปะพูดคุยกันถึง 3 ครั้งนะครับแต่แล้วครับในปี 1056 ทั้งสองก็เกิดข้อพิพาทกันครับเรื่องเขตของบลัวครับว่าแคว้นบลัวเนี่ยควรจะอยู่กับเยอรมันซึ่งก็คือจักรวรรดิโรมันศักดิ์สิทธิ์หรืออยู่กับฝรั่งเศส องครีครับกล่าวหาว่าไฮริชผิดสัญญาที่ตกลงกันไว้แต่แรกแล้วก็ยกเลิกการเป็นพันธมิตรกัน จากนั้นครับองครีเพื่อสร้างความมั่นคงให้ตัวเองและสร้างความเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เบื้องหน้าองครีครับออกประกาศในปี 1058 ให้ขายที่ดินของสำนักสงฆ์ครับโดยไม่ปรึกษาศาสนาจักรล่วงหน้า แน่นอนครับฝ่ายพระศาสนาจักรประนามว่าองครีเป็นเผด็จการครับเพราะว่าโคแบร์ที่2เนี่ยได้ออกกฎหมายยกที่ดินเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้ศาสนาจักรไปแล้ว ไม่มีใครเอาไปมีสิทธิ์เข้าไปยุ่งย่ามที่ดินหรือทรัพย์สินของศาสนาจักรได้แต่องครีเอาที่ดินเนี่ยไปขายสุดท้ายครับการเจรจาต่อรองของสองฝ่ายก็ต้องเกิดขึ้นครับเพราะองครีก็ต้องยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเป็นปฏิปักษ์กับพระศาสนาจักรได้เพราะพระศาสนาจักรสนับสนุนบัลลังก์ฝรั่งเศสอยู่ถ้าศาสนาจักรไม่สนับสนุนบัลลังก์ฝรั่งเศสบัลลังก์ฝรั่งเศสจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นครับในปี 1060 องครีก็ต้องทำการคืนดีกับพระศาสนาจักรครับโดยการที่ เขาต้องแลกครับ เริ่มจากการที่เดิมเนี่ยเขาออกกฎหมายขายที่ดินคณะสงฆ์เขาเลยไปครอบครองดินแดนที่เรียกว่าเซน นะครับ แต่ว่าซึ่งเซนเนี่ยเป็นพื้นที่ในพื้นที่ของอิทธิพลของศาสนาจักรก็ต้องแลกครับ ในที่สุดครับพระศาสนาจักรเลยบอกว่าเขาจะเข้าไปควบคุมเบอร์กันดีหรือบูกอ โดยเซนเนี่ยก็จะยกให้ฝ่ายฝรั่งเศสไปอองครีต้องยอมครับยิ่งไปกว่านั้นครับอองครีต้องมอบของขวัญให้ศาสนาจักรครับด้วยการสร้างวิหารแห่งใหม่ครับชื่อว่าแซงมาแตเดชองซึ่งเป็นวิหารที่อองครีบอกว่าเป็นของขวัญที่ชาวปารีสมอบให้พระสันตะปาปา ทำให้สถานการณ์ของความขัดแย้งกับพระศาสนาจักรสิ้นสุดลงแต่กระนั้นก็ตามนะครับระบอบศักดินาฝรั่งเศสถือว่ากำลังขึ้นพุ่งสูงสุดในยุคของอองรีและเดี๋ยวจะค่อยๆตกลงมา แรกเริ่มเดิมทีนะครับอองครีเนี่ยถูกมั่นหมายกับมาทิดาพระธิดาของคอนราดที่2จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามาทิดาคนนี้นะครับดันไปสิ้นพระชนก่อนที่จะได้แต่งงานกันอองครีก็เลยถูกไปมั่นและก็แต่งงานครั้งที่ ใหม่ครับกับมาทิดาแห่งฟรีเชียสชื่อเดียวกันเลยนะครับมาทิดาเป็นชื่อยอดนิยมในยุคกลางครับไม่ต้องแปลกใจมาทิดาแห่งฟรีเชียสเป็นเจ้าหญิงจากแคว้นฟรีเชียสในแซกโซนีครับก็คือเจ้าหญิงจากเยอรมันนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายครับมาทิดาเนี่ยเสียชีวิตในปี 1044 เพราะว่าไม่สามารถคลอดลูกได้นะครับต้องผ่าท้องซึ่งปรากฏว่าในการแพทย์ยุคนั้นการถูกผ่าท้องมันคือการตายเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งถามว่าลูกที่คลอดออกมารอดชีวิตไหมก็ไม่ครับมีชีวิตได้24ชั่วโมงก็เสียชีวิตไป ทำให้อองครีต้องแต่งงานใหม่ครับในปี 1051 ซึ่งสมรสกับอานแห่งเคียฟภาษาอังกฤษคือแอนนะครับแต่ภาษาละตินก็ออกเสียงว่าอานแห่งเคียฟหรืออานยาโรสลาฟนาพระธิดาของพระเจ้ายาโรสลาฟที่1แห่งเคียฟหรืออาณาจักรยูเครนนั่นแหละครับยาโรสลาฟที่1ผมเคยพูดไปแล้วนู้นครั้งเคยพูดไปแล้วนะฮะในเรื่องอาณาจักรเคียฟราชรัฐเคียฟ อานแห่งเคียฟคือลูกสาวของยาโรสลาฟครับแล้วก็มาแต่งงานกลายเป็นราชินีของฝรั่งเศสเธอเป็นผู้มีการศึกษาดีครับและเธอก็ยังได้นำวัฒนธรรมและภาษาสลาฟโบราณเข้าสู่ตะวันตกทำให้เกิดการผสมกลมกลืนและเกิดเกณฑ์ภาษาฝรั่งเศสใหม่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่เหมือนใครอีกต่อไปนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้ายังจำกันได้ ยังจำเรื่องราวของซาร์ปีเตอร์ที่1ได้ไหมครับซาร์ปีเตอร์มหาราชแห่งรัสเซียซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ซาร์ปีเตอร์เนี่ยปลอมตัวตามคณะ พ่อค้าเข้ามาอยู่ในยุโรปไปเรียนรู้เรื่องต่อเรือไปเรียนรู้เรื่องการปกครองนู่นนี่นั่นในยุโรปเพื่อจะเอามาใช้ในรัสเซีย จำได้ไหมครับและในปี 1717 เนี่ยปีเตอร์ได้ตามคณะพ่อค้าเนี่ยเข้ามายังปารีสครับเพื่อมาดูความรุ่งเรืองของฝรั่งเศส และตอนที่ปีเตอร์เนี่ยเข้าไปในมหาวิหารนอตเทอร์ดัมแห่งแรงคือนอตเทอร์ดัมเนี่ยมันมีหลายที่นะครับแต่ว่านอตเทอร์ดัมแห่งแรงหรือวิหารแห่งแรงเนี่ยเป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำพิธีบรมราชาภิเษกของกษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยหลายต่อหลายพระองค์มาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 11 มาจนถึงยุคของปีเตอร์ที่ปีเตอร์เข้าไปนะครับแล้วปรากฏว่ามันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือสวดมนต์ซึ่งใช้ในการตั้งสัตย์ปฏิญาณของกษัตริย์ฝรั่งเศสกษัตริย์ฝรั่งเศสทุกพระองค์ต้องใช้หนังสือเล่มนี้ในการตั้งสัตย์ปฏิญาณเพื่อสวมมงกุฎเป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสยกเว้นเพียงคนเดียวครับคือนโปเลียน ไม่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้ซึ่งปรากฏว่าในเรื่องเหตุการณ์นี้นะครับเขาบอกว่าปีเตอร์เนี่ยเปิดหนังสือเล่มนี้ปั๊บแล้วก็อ่านออกเสียงได้ทันทีเลยสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนรวมถึงบาทหลวงที่นั่นมาว่าเฮ้ยทำไมปีเตอร์พูดได้ คือในตอนนี้นะครับพอเหตุการณ์นี้ที่เล่ามาหลายคนจะเข้าใจว่าไอ้หนังสือเล่มนี้มันเป็นภาษาฝรั่งเศสและปีเตอร์เนี่ยอ่านภาษาฝรั่งเศสได้เพราะมันอยู่ในฝรั่งเศสใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ปีเตอร์อ่านหนังสือเล่มนี้ได้ไม่ใช่เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสและปีเตอร์อ่านฝรั่งเศสได้ครับ ปีเตอร์พูดฝรั่งเศสไม่ได้ครับและอ่านฝรั่งเศสไม่ได้ด้วยแต่ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยภาษาสลาฟโบราณครับ มันเป็นภาษาสลาฟเก่าซึ่งเป็นต้นตระกูลของสโลเวนิกซึ่งเป็นภาษาสลาฟปัจจุบันภาษาที่ใช้ในรัสเซียเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกับภาษาลาตินพอสมควร และหนังสือเล่มนี้เองครับคนที่นำเข้ามาในฝรั่งเศสก็คืออานแห่งเคียฟครับโดยหนังสือเล่มนี้ถูกใช้ในการสร้างตั้งสัตย์ปฏิญาณในพิธีแต่งงานระหว่างอองครีกับอานหลังจากนั้นก็กลายเป็นหนังสือปฏิญาณของกษัตริย์ฝรั่งเศสทุกคนยกเว้นนโปเลียน เนี่ยแหละฮะคือเหตุผลว่าทำไมปีเตอร์ถึงอ่านหนังสือในวิหารฝรั่งเศสได้เพราะมันไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสมันเป็นภาษาสลาฟ ในปี 1058 ครับอองครีนำกำลังทหารไปล้อมนอร์มังดีครับเพื่อจะยึดเมืองติแมร์คืนเพราะว่าวิลเลียมมายึดเมืองติแมร์ไปแต่ในระหว่างทำสงครามอีลุงตุงนางกันนี้นะครับในปี 1060 อองครีก็ล้มป่วยครับด้วยโรคไข้ป่าโดนยุงกัดแล้วก็เสียแล้วก็สวรรคตลงในระหว่างการปิดล้อมทำให้การทำสงครามครั้งนี้ล้มเหลวครับเมืองติแมร์ก็ถูกนอร์มังดียึดไปอองครีตายที่วินทรีอองบรีครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาพำนักในระหว่างทำการปิดล้อมแล้วก็ต้องเชิญศพเนี่ยกลับมาที่แซงเดนีซึ่งเป็นสถานที่ฝังศพของกษัตริย์ฝรั่งเศสนะครับบัลลังก์ฝรั่งเศสถูกส่งมอบให้กับลูกชายคือฟิลิปซึ่งมีอายุเพียงแค่7ขวบเท่านั้นครับ ฟิลิปที่1ขึ้นครองราชย์ตอนอายุ7ขวบแม่ของเธอก็คืออานแห่งเคียฟทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนตามกฎหมายครับทำให้อานกลายเป็นราชินีองค์แรกที่ได้ทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จนกระทั่งอายุ14ครับฟิลิปจึงสามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยตัวเองซึ่งชื่อของเขาเนี่ยนะครับมีความพิเศษมากๆเลยเพราะว่าฟิลิป ไม่ใช่ภาษาละตินครับและไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสด้วยมันเป็นภาษา กรีกครับมาจากคำว่าฟิลิปปอสแปลว่าผู้รักในม้าซึ่งฟิลิปปอสเป็นนามแฝงของอเล็กซานเดอร์มหาราชด้วยฟิลิปไม่ใช่ชื่อที่นิยมในยุโรปตะวันตกเพราะมันไม่ใช่ภาษาละตินครับแต่ว่ามันกลายมาเป็นชื่อของกษัตริย์ฝรั่งเศสในที่สุดเพราะการตั้งชื่อน่าจะเป็นการเอาใจอานแห่งเคียฟซึ่งมาจากทางยุโรปตะวันออกนะครับ อานแห่งเคียฟเนี่ยขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการช่วงต้นราชการ ต้องจำไว้นิดนึงนะครับว่าอานแห่งเคียฟเป็นผู้มีการศึกษาดีแน่นอนเธอฉลาดด้วยเหตุนี้ครับขุนนางฝรั่งเศสทั้งหลายจึงต่อต้านพระนางครับโดยอ้างว่าพระนางไม่มีสิทธิ์ทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการทำหน้าที่ไม่ได้หรอกเพราะว่าอานพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่สมเหตุสมผลและเลื่อนลอยสุดๆเลยครับจริงๆแล้วอานแห่งเคียฟพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะครับไม่ได้ยากเย็นเลยเพราะอานแห่งเคียฟมีการศึกษาแล้วการศึกษาดีมากด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับราชวงศ์ยุโรปเนี่ยมันมีธรรมเนียมอยู่ธรรมเนียมหนึ่งซึ่งปฏิบัติจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับนั่นก็คือ ราชวงศ์ทุกคนจะถูกฝึกให้พูดได้มากกว่า 1 ภาษาครับ นอกจากภาษา native ซึ่งเป็นภาษาบ้านเกิดตัวเองแล้ว มันจะต้องมีภาษาที่ 2 3 4 5 แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่การสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงการสมรสระหว่างราชวงศ์ สังเกตไหมครับ ราชวงศ์นี้ไปสมรสกับราชวงศ์นั้นพูดคนละภาษาเลย แต่ทำไมพูดกันรู้เรื่อง เพราะคนพวกนี้ถูกฝึกให้พูดหลายภาษาอยู่แล้วครับ เช่นพระเจ้าชาลที่ 3 ชาลที่3เนี่ยพูดได้หลายภาษานะครับ ตั้งแต่อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี หรือมาร์เกรเทอร์ที่ 2 แห่งเดนมาร์กเนี่ย นอกจากภาษาเดนมาร์กแล้วเธอพูดภาษาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันและนอร์ดิกได้ด้วย เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ ราชวงศ์ทุกคนจะสามารถทำได้อยู่แล้ว อานเธอเป็นเจ้าหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นเธอถูกฝึกอยู่แล้ว ภาษาสลาฟเป็นภาษาบ้านเกิดเธอพูดได้ และเธอก็พูดได้หลายภาษา เธอมาแต่งงานกับคนฝรั่งเศส แล้วเธอพูดฝรั่งเศสมาได้แล้วมันจะสื่อสารกันรู้เรื่องไหม ไม่ได้หรอฮะ แล้วเธอจะเลี้ยงลูกให้เป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสได้ยังไง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ อานแห่งเคียฟพูดภาษาฝรั่งเศสได้ครับ แต่เธอไม่ใช่คนฝรั่งเศส เธอเป็นเจ้าหญิงจากยุโรปตะวันออกจากยูเครน เธอก็เลยถูกต่อต้านครับ เพราะเป็นพวกต่างชาติ เพื่อลดการต่อต้านครับ อานแห่งเคียฟก็เลยยินยอมให้บาลวินที่ 5 เขาแห่งฟลานเดอร์ ซึ่งเป็นสามีของอเดล ซึ่งเป็นลูกสาวของโรแบร์ที่ 2 แม่ของมาทิดามเหสีของวิลเลียมที่1นะครับ มาเป็นผู้สำเร็จราชการคู่กัน เป็นให้บาลวินที่5เนี่ยได้ขยายอำนาจครอบคลุมขุนนางในฝรั่งเศสค่อนข้างมาก ซึ่งในระหว่างที่อานทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการเองนะครับ อยู่ๆครับอานก็เกิดไปตกหลุมรักขึ้นครับ และคนที่อานไปตกหลุมรักด้วยคือราฟที่ 4 เขาแห่งวัลลัว ราฟเองนะครับเป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานและใฝ่สูง เขาเห็นโอกาสครับถ้าเกิดเขาได้สมรสกับราชินีฝรั่งเศส ซึ่งมันมีผลประโยชน์มากมายมหาศาลครับทำให้เขากล้าพอที่จะขอหย่ากับภรรยาแล้วมาแต่งงานกับอานในปี 1062 ครับ แต่ถ้าว่าภรรยาของอานคืออเดลของราฟคืออเดลาเนี่ยไม่ยอมแพ้นะครับ เธอยื่นคำร้องไปที่กรุงโรมครับว่า เธอถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เธอได้รับการหย่าทั้งนั้นที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อสามีจะไปแต่งงานใหม่ กับราชินีฝรั่งเศส คราวนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ พระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 2 ไม่พอพระทัยอย่างมาก ประกาศคว่ำบาตรครับ แล้วก็เรียกอานแห่งเคียฟว่าอีนางนอกรีต แต่ถามว่าอานแห่งเคียฟเดือดร้อนไหมกับการประกาศคว่ำบาตรครั้งนี้ ไม่ครับ เพราะว่าอานแห่งเคียฟไม่ได้นับถือคาทอลิกครับ เธอนับถือออร์โธดอกครับ เธอมาจากตะวันออก เธอนับถือออร์โธดอก แม้เธอจะมาเป็นราชินีแห่งฝรั่งเศส เธอก็ยังนับถือออร์โธดอก เพราะฉะนั้นไม่ว่าสันตะปาปาจะลงโทษอะไร เธอก็ไม่ได้รับผลในการลงโทษนะครับ เพราะถึงจะประกาศลงโทษ แต่การลงโทษไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าเธอไม่ได้เป็นคาทอลิก เข้าใจไหมฮะ สันตะปาปาจะลงโทษได้เฉพาะคนที่เป็นคาทอลิกเท่านั้น แต่เมื่ออานไม่ได้เป็นคาทอลิก เธอไม่เดือดร้อน จนกระทั่งเธอสิ้นพระชนม์ไปในปี 1071 ครับ ซึ่งฟิลิปที่1เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยโกรธแม่มากนะครับเรื่องที่แม่ไปแต่งงานใหม่ แล้วทำให้ปารีสเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหานะครับต้องใช้ว่าเผชิญกับสถานการณ์ปัญหาความวุ่นวายความยุ่งยาก แต่ว่าภายหลังฟิลิปก็มาเผชิญสถานการณ์เดียวกับแม่เขานะครับแล้วก็เข้าใจแม่ในที่สุด แต่เมื่อ อานเสียชีวิตนะครับอานแต่งงานใหม่แล้ว ดังนั้นอานไม่สามารถจะไปฝังศพคู่กับสามีที่แซงเดนีได้ ด้วยเหตุนี้ครับฟิลิปก็เลยให้เอาศพแม่เนี่ยไปฝังที่วิหารวินเซนต์ในเอซอน ซึ่งเป็นวิหารออร์โธดอกซ์ซึ่งอานแห่งเคียฟเนี่ยเป็นผู้ให้การอุปถัมภ์แล้วก็สร้างวิหารแห่งนี้ขึ้นมาด้วยนะฮะ เมื่อฟิลิปได้รับพระราชอำนาจเต็มครับพระองค์ค่อนข้างประสบความสำเร็จในการรื้อฟื้นอำนาจของราชบัลลังก์ฝรั่งเศส ซึ่งรัชสมัยของพระองค์ค่อนข้างยาวนานนะครับเพราะครองราชย์แต่ 7 ขวบเพราะฉะนั้นทรงมีเวลามากพอครับที่จะควบรวมอำนาจเข้าสู่ปารีส ขุนนางฝรั่งเศสหลายคนก็เริ่มยอมรับอำนาจของเขาครับแล้วก็เริ่มยอมรับว่าสุดท้ายพวกเขาจะต้องมีกษัตริย์จากราชวงศ์กาเปติยงเนี่ยเป็นผู้ปกครอง แต่กระนั้นดีครับพระองค์ก็รู้ดีว่านอร์มังดีเนี่ยกำลังจะหลุดมือไปรวมถึงแคว้นรอบๆอย่างบริตานีด้วยบัดนี้ครับวิลเลียมมุ่งหน้าสู่เกาะอังกฤษแล้วก็กำลังทำสงครามช่วงชิงบัลลังก์อังกฤษอยู่ ฟิลิปจึงต้องสร้างความมั่นคงให้กับฝรั่งเศสโดยเฉพาะปารีสครับด้วยการทำสงครามเอาเวอร์แซงกับบุ๊กเข้ามาเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์กษัตริย์ให้ได้ ฟิลิปครับแต่งงานครั้งแรกกับเบอร์ธาแห่งฮอลแลนด์ซึ่งเป็นธิดาของฟอริสที่1เขาแห่งฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นั่นแหละครับมีลูกด้วยกัน3คนด้วยนะครับหนึ่งในนั้นได้เป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสด้วยแต่ทว่าครับหลังจากที่ให้กำเนิดลูกมาระยะหนึ่งฟิลิปก็เกิดไปตกหลุมรักกับผู้หญิงคนใหม่ครับคือแบร์ทาร์คแห่งมงฟอร์ต ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับแบร์ทาร์คมีสามีอยู่แล้วครับคือฟลุกที่4เขาแห่งอองชู แต่ความรักบางครั้งก็เหมือนยาพิษครับ ฟิลิปกับแบร์ทาร์คเนี่ยมีใจให้กันแล้วทั้งคู่แอบได้เสียกันครับโดยที่ทั้งคู่ยังคงมีสินยังคงแต่งงานมีภรรยาและมีสามีแล้วแต่ทั้งคู่เกิดมาพบปะกันคุยเจ้าอ้าเอิกอ้าไปมาแล้วก็ไปจบลงบนเตียงครับ พึ่งมันเป็นเรื่องที่เกินกว่าจะห้ามใจฟลุกที่4ดยุคแห่งอองชูทราบเรื่องครับเขาโกรธมากแต่เขาไว้หน้าลูกนะครับเพราะถ้าเกิดเขาแบบว่า ลงโทษเมียเขาเลยเนี่ยลูกเขาจะมีปัญหาทำไงดีเขาก็เลยขอหย่ากับแบร์ทาร์แบบเงียบๆครับบอกว่าแบร์ทาร์ไม่สามารถทำหน้าที่ภรรยาได้การหย่าครั้งนี้เป็นข่าวดีของฟิลิปครับฟิลิปจัดการหย่ากับเบอร์ธาแห่งฮอลแลนด์ทันทีเลยครับด้วยเหตุผลว่าเบอร์ธาอ้วนเกินไป ไม่สามารถทำหน้าที่ภรรยาได้แล้วฟิลิปก็รีบแต่งงานกับแบร์ทาร์ทันทีในปี 1092 ครับ ซึ่งฟิลิป ก็สนับสนุนทำนุบำรุงศาสนาจักรมากพอสมควรดังนั้นจึงมีบาทหลวงที่ยินดีทำพิธีให้โดยเขาไม่ได้สนใจว่ามันผิดกฎศาสนาหรือถูกหลักหรือไม่นะครับเขามองว่าโอเคถ้ากษัตริย์ยังจ่ายเงินให้อยู่ฉันก็จะทำพิธีให้แต่ไม่ใช่พระทุกรูปที่เงินซื้อได้อย่างน้อยที่สุดอูกแห่งดีก็ไม่ใช่พระที่จะซื้อได้ อูแห่งดีเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นอาร์คบิชอปแห่งลียงครับและเขาไม่พอใจการสมรสของฟิลิปกับแบทาร์อย่างมากด้วย ในปี 1094 ครับ อูแห่งดีอาร์คบิชอปแห่งลียงตัดสินใจประกาศคว่ำบาตรและประณามทั้งสองคนครับและเขาก็ได้นำเรื่องนี้เสนอเข้าไปยังกรุงโรม ต่อมาในปี 1095 นะครับมีการจัดประชุมสภาสังคายนาแห่งเคลมอง ซึ่งผู้ที่ทำการนำการประชุมครั้งนี้คือพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 2ถ้าคนที่ติดตามประวัติศาสตร์ยุโรปยุคกลางมาตลอดจะรู้เลยครับว่าการประชุมสภาสังคายนาแห่งเคลมองคือการประกาศสงครามครูเสดนั่นเอง มันเป็นสถานที่ที่เออร์บันที่ 2ทำการประกาศทำสงครามครูเสดแต่ว่าในรายละเอียดการประชุมครั้งนั้นนะครับ นอกจากการประกาศทำสงครามครูเสดแล้วหนึ่งในนั้นคือเออร์บันที่ 2 ประกาศบัพพชนียกรรมฟิลิปออกจากศาสนจักรครับ เห็นไหมครับรู้หรือยังว่าทำไมฟิลิปตอนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าฟิลิปสุดท้ายให้อภัยแม่ตัวเอง เพราะว่าฟิลิปกำลังเผชิญสถานการณ์เกี่ยวกับแม่ตัวเองครับ เมื่อฟิลิปถูกพระศาสนจักรบัพพชนียกรรมขับออกศาสนาคราวนี้ฟิลิปอาจจะต้องตกจากบัลลังก์ฝรั่งเศสเลยนะครับเพราะขุนนางทุกคนไม่ยอมรับกษัตริย์ที่ไม่ได้เป็นคาทอลิกสุดท้ายครับฟิลิปยอมหย่ากับแบทาครับการคว่ำบาตรจึงยุติลงแต่ถามว่ามันยุติจริงไหมไม่จริงหรอกครับพอการคว่ำบาตรยุติลงฟิลิปแกก็ไปรับแบทาร์กลับมาแต่งงานด้วยครับก็ถูกคว่ำบาตรใหม่แล้วฟิลิปก็หย่ากับแบทาร์ครับเพื่อยกเลิกการคว่ำบาตรพอการคว่ำบาตรยกเลิกลงฟิลิปก็รับแบทาร์กลับมาอีกรอบครับเป็นไงฮะเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวเลิกอยู่เงี้ยฮะสุดท้ายแล้วจนกระทั่งปี 1104 ครับการคว่ำบาตรฟิลิปก็เลยเหมือนกับแบบว่าโรมก็เลยไม่ประกาศคว่ำบาตรอีกไม่บัพพชนียกรรมอีกรู้สึกแบบ เรื่องของมึงแล้วล่ะคงจะรำคาญแล้วฟิลิปเดี๋ยวอันนู้นอันนี้มึงคงอยากมากใช่ไหมอยู่กันไปซะรำคาญเต็มทนละ สรุปแล้วฟิลิปกับแบทาร์ก็ได้อยู่ด้วยกันจริงๆนะฮะ การสังคายนาแห่งเคลมองนะครับสภาสังคายนาแห่งเคลมองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครูเสดอย่างที่บอกไปแล้วและมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างฝรั่งเศสกับศาสนาจักรด้วยนะครับซึ่งความขัดแย้งนี้มันพูดชัดๆก็คือฟิลิปที่ 1 กับพระสันตะปาปาเออร์บันที่2นี่แหละครับเพราะว่าเออร์บันที่2เนี่ยต้องการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อยึดเยรูซาเล็มออกคืนจากพวกมุสลิม แน่นอนว่าเออร์บันไม่มีกองกำลังของตัวเองพระสันตะปาปาไม่มีกำลังตัวเองต้องใช้กำลังจากพวกกษัตริย์ยุโรปและเจ้าผู้ครองที่ดินยุโรป แล้วกองกำลังทหารขนาดใหญ่ถ้าไม่ขอจากทางเยอรมันก็ต้องขอจากฝรั่งเศส เออร์บันที่2เนี่ยไปคว่ำบาตรฟิลิปครับฟิลิปก็เลยเพิกเฉยกับเรื่องนี้เลยครับไม่ส่งเสบียงไม่ส่งกำลังและไม่ทำสงคราม เออร์บันที่2เองพอไปประกาศบัพพชนียกรรมฟิลิปก็ไม่สามารถเรียกฟิลิปมาใช้งานได้ครับด้วยเหตุผลนี้แหละครับจึงมีการข้อ สุดท้ายก็เลยมีการเสนอว่าถ้าฟิลิปหย่ากับเบอร์ทาฉันจะยกเลิกกองทัพบาทนะแต่สุดท้ายก็ยกกันไปเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวตาเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวเลิกอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่ง ถามว่าฟิลิปเองสนใจกิจการของพระศาสนาจักรไหมถึงแม้ว่าจะถูกยกเลิกการคว่ำบาตรไปไม่ได้สนฮะ เขาไม่ได้สนด้วยมีเพียงอูที่หนึ่งแห่งแวมองตัวซึ่งเป็นน้องชายของฟิลิปนะครับยินดีที่จะไปทำสงครามให้พระสันตะปาปาและเขาก็ไปตายในปาเลสไตน์ด้วยแต่ตัวฟิลิปสนใจครับ ฟิลิปเป็นกษัตริย์ที่ทำหน้าที่ได้ดีนะครับจนเขามาหลงรักแบทาร์ครับซึ่งตอนที่เขารับเอาแบทาร์เข้าเป็นภรรยาเขาลุ่มหลงผู้หญิงคนนี้มากจนกระทั่งไม่เป็นอันการทำการทำงานเลยครับวันๆเอาแต่หาความสำราญจนเกินขอบเขต ซึ่งมันทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของตัวเขาเอง เขาก็เลยพอเขาเริ่มไม่สนใจบ้านเมืองเขาเอาความสุขความสำราญเที่ยวล่าสัตว์เที่ยวใช้เงินงบประมาณขุนนางทั้งหลายก็เริ่มต่อต้านครับฟิลิปก็ใช้กำลังทหารนี่แหละในการควบคุมสร้างความหวาดกลัวในการปกครองอาณาจักรครับให้ทุกคนกลัวเขาซึ่งนอกจากเขากลัวแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าไอการสร้างโดยการปกครองโดยใช้ความหวาดกลัวเนี่ยสร้างผลเสียให้กับราชบัลลังก์ปารีสอย่างมากนะครับแต่โชคดีครับหลุยลูกชายคนโตของเขาที่จะรับหน้าที่เป็นกษัตริย์เนี่ยได้สามารถกอบกู้ราชบัลลังก์เอาไว้ได้แล้วก็รักษาราชบัลลังก์ฝรั่งเศสมาได้โดยตลอดนะครับไม่ถูกคว่ำไปซะก่อนฟิลิปสุขภาพเสื่อมโทรมครับจากการหาความสำราญแบบไร้ขอบเขตแล้วก็สวรรคตลงในปี 1108 ครับในขณะที่แปรพระราชฐานไปล่าสัตว์ที่ปราสาทเมอเลิงครับ ซึ่งลูกชายคนโตได้ขึ้นครองราชย์คือพระเจ้าหลุยที่6หลุยที่6เนี่ยนะครับตัดสินใจเลือกที่จะฝังฟิลิปไว้ที่วิหารแซงเบลัวเซวัว นะครับไม่ใช่ที่แซงเดนีครับถามว่าทำไมถึงไปที่วิหารแซงเบลัวเซวัว ไม่ใช่ที่แซงเดนีเพราะว่าหลุยที่6เห็นด้วยกับบรรดาบาทหลวงและเจ้าอธิการวัดทั้งหลายว่าฟิลิปที่2พระเจ้าฟิลิปที่1ไม่มีคุณค่าหรือไม่ควรค่าที่จะเอาร่างเนี่ยไปฝังร่วมกับบรรพกษัตริย์ที่แซงเดนี เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ได้ก่อเอาไว้ครับมันสมควรที่จะแยกพระองค์ไปฝังไว้ที่อื่นเพื่อไม่ให้ขายขี้หน้าเหล่าบรรพกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้ครับฟิลิปที่1จึงเป็นกษัตริย์องค์แรกของฝรั่งเศสที่ไม่ได้ถูกฝังที่แซงเดนีแต่เอาไปฝังที่อื่นครับจากพฤติกรรมของตัวเองนั่นเองครับเอาละฮะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของกษัตริย์ฝรั่งเศสตอนนี้อองครีและฟิลิปตอนต่อไปครับเราจะพูดถึงกษัตริย์ที่ชื่อว่าหลุยครับ ชื่อที่เราคุ้นเคยกันเหลือเกิน และให้สังเกตดีๆนะครับผมจะตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่ง เวลาเราฟังเรื่องราวของกษัตริย์ฝรั่งเศสให้สังเกตดีนะครับกษัตริย์ที่ชื่อหลุยส่วนใหญ่มักจะมีเรื่องราวยิ่งใหญ่เสมอ ไม่ใช่แค่หลุยที่14ที่เราคุ้นเคยดีนะครับหลุยแทบทุกองค์เลยเป็นชื่อประหลาดมากครับและเป็นชื่อยอดนิยมของฝรั่งเศสจริงๆแล้วมันเลยประหลาดมากว่ากษัตริย์ที่ชื่อหลุยทุกคนน่ะล้วนแต่มีความสามารถและสร้างเรื่องสร้าง ได้ทำการทำห้างเรื่องราวสร้างเหตุการณ์สำคัญไว้หลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะดูเหมือนว่าหลุยจะเป็นชื่อที่ยอดนิยมและเป็นกษัตริย์ที่ประสบความสำเร็จในยุโรป เอาเป็นว่าตอนต่อไปเรายังคงจะพูดถึงกษัตริย์ฝรั่งเศสถึง2พระองค์พร้อมกันเช่นเดิมครับคือหลุยที่6และหลุยที่7ซึ่งเรื่องราวก็เริ่มเข้มงวดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของนอร์มังดีและกษัตริย์อังกฤษเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเข้มข้นไปทางไหนและจะกลายเป็นอย่างไร ติดตามชมตอนต่อไปของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมตอนอื่นๆของเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ